สู้เด้อน้องขอเป็นแรงใจให้ส่งความห่วงใยจากใจห่วงหวัง หัวอ้ายฮักเขา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สองเขาจึงแยกกันยาก
สวัสดีค่ะ
หมดสิทธิ์ได้เดินเคียงข้าง
แต่ยัง
แต่ยังคือทอดบ่
คือทอดบ่ เศร้า เมื่ออ้ายบังเอิญเผชิญความมน
เมื่อ มีความว้า
สวัสดีค่ะ
วุ่น
ทำไมมีเครื่องหมายคำถามด้วย
กวนใจ จนทำให้เหงา
ชอบสีผมมากค่ะ
ต่อสายมาเด้อ
ขอบคุณมากค่ะ เศร้าไหแล้วบ่ <laughs> ทุกคน
อายเว้ากับแฟนเก่า มือถือยังมีชื่อเจ้า
กินเด้อเขากินอยู่กินอยู่กินอยู่
แม้เราเลิกกันหลายปี
จะบอกว่า ทุกคนต้องเข้าใจ feel นะเวลาเหมือนแบบเออ feel เฮาอกหักจั่งซี้แหม
ถ้าเขา
feel เฮาอกหักแล้วเหมือนแบบอยู่คนเดียวอะ
เป็นตา อย่าลืมหาทาง
มันไม่เป็นไรมันก็ไม่ได้คิดอะไร
ส่งข่าว
แต่พอมันมีเพื่อนแล้วมันมีคนเข้ามาถามอย่างเงี้ยเออ
ถูกแฟน
มันก็จะให้เป็นเรื่องปกติทุกคนหนูมั่นใจว่าทุกคนต้องเคยอกหัก
อย่าเก็บไว้เด้อ คนดี
แต่ว่ามันผ่านไปแล้วไม่เป็นไร
แม่นอีหลี อยู่บ่
หนู move on เร็วเพราะว่าหนูมีทุกคนนะคะ
ข่าวว่าถูกแฟนยัง
หนูจะไม่เหงาเพราะว่าหนูมีทุกคน
ยี อายเสียน้ำตาหลายปี
ใช่ไหม
เพราะเขาเริ่มบ่ซื่อต่อใจ
ใช่ไหม ใช่หรือเปล่า
ห่วงเด้อ
อยากเจอแต่คงไม่ เหมาะ คือว่าละเนาะ เรื่องของเขาบ่กล้า ก้าวก่าย หากเมื่อใดเขาทิ้งอ้ายไปมี ผู้ใหม่
ให้เฝ้าโทรส่งข่าวน้อง
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะ
ยังใส่เบอร์เก่าอยู่เด้อ
หนูอ่ะกำลังจะไปอัดเพลงอีกแป๊บหนึ่ง ช่วยเปิดประตู อยู่ไหนก่อน นี่นั่งอยู่หน้าบ้านนะนี่แต่ อยู่ไหนก่อน เป็นกำลังใจให้นะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ สองหมื่นเท่านั้น <laughs> โอ้ย หนูก็ทำในสิ่งที่หนูไม่เคยทำ อืม แล้วมันก็ อย่างที่ว่าล่ะค่ะ ก็เฮาได้เฮ็ดแล้วแหม
ถ้าเขาเป็นตา
เออ โอ้ย ทำไมชอบโทรมาตอนหนูไลฟ์สด อะไร เปิดตัวอะไร เพลงช้าหรือเพลงเร็ว เอาเพลงหนูสิ จากใจ โอเคจ้ะ จ้ะจ้ะจ้ะ กวนพี่เนท อยู่หน้าบ้านตรงไหนช่วยนี่นั่งอยู่หน้าบ้านนี่ประตู ช่วยช่วยพูด
อย่าเก็บไว้เด้อ
คิดโนดคิดโนดค่ะ
แม่นอีหลี
ยายเข้าไปเดี๋ยวพอกับจากเสือเลย
เขามาว่า
สู่เขาบ้านเขามันแรง
ยี อายเสียน้ำตาหลายทีเพราะเขาเริ่มบ่ซื่อ
เก่งที่สุด ขอบคุณทุกคนค่ะ
ต่อใจ ห่วงเด้ออยากเจอแต่คงไม่เหมาะ
คิดฮอดเหรอ
คือว่า
เราไม่ค่อยเจอกันเลย ทุกคนอยากฟังเพลงอะไรคะ หนูจะร้องเพลงให้ฟังก่อน หนูจะไปอัดเพลงเนี่ย
กาย
ทุกคนอยากฟังเพลงอะไรคะ
หากมือได้เขา ทิ้งอายไปมี ผู้ใหม่ ให้เฝ้า
ไม่หรอกมันเป็นความรู้สึกเฉยๆ ที่มันเหมือนแบบพอมีคนมาพูดหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นธรรมดาล่ะค่ะ เพราะว่าคนมัน มันกับ เหมือนแบบ เออ นั่นแหละ มันก็เป็นเรื่องธรรมดา หนูก็เชื่อว่าทุกคนก็น่าจะเป็นนะ ก็น่าจะไม่ใช่แค่หนู ก็ไม่เป็นไร แต่ตอนนี้โอเคแล้ว เพราะว่าจากที่หนูไลฟ์สดเมื่อวาน ก็ได้คุยกับทุกคนรู้สึกว่าแบบมีพลังบวกเยอะ ไม่ทันครับ ไม่เห็นเลย ไม่มีใครบอกอะไรหนูเลย วันนั้นอะที่บอกว่ามีน้ำอะไรมาให้อะไม่มีใครบอกหนูเลย หนูก็เลยไม่รู้เลยว่าอยู่ไหนยังไงอะไรยังไง ไม่มีใครบอกเลย ทุกคนอยากฟังเพลงอะไร คิดถึงมากมาย คิดถึงค่ะพี่กุ้ง สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่นะคะ ทุกคนเราจะไม่พูดเรื่องนี้กันแล้วนะ ก็คือจบไปแล้วก็คือจบไม่เป็นไร ทุกคนไม่ต้องไม่ต้องแบบให้กำลังใจหรืออะไรแล้ว เพราะว่าหนูโอเคมากตอนนี้ <laughs> เพราะหนูอยู่กับทุกคนไง หนูโอเคมาก ไม่เป็นไร เราจะไม่พูดกันแล้วนะคะ ตัดประเด็นนี้ไปเลย เพราะว่า
เจ้าจนว่า
ที่หนูพูดเพราะว่าเดี๋ยวทุกคนก็จะมามีประเด็นอีกว่าลงคลิปแล้วทำไมถึงต้องลบออกอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอมันพูดถึงมันก็มันก็จะนึกหลังจากนี้ก็คือจบไปแล้วจบ
บ่ย้านกรรมตามสนอง
โอเคไหม ทุกคนโอเคกับหนูไหมนี่ โอเคกดหนึ่งค่ะ ถ้าทุกคนโอเคกดหนึ่งค่ะ หนูก็มาบอกทุกคนเฉยๆ เมื่อวานนี้ก็คือบอกเฉยๆ เพราะว่าทุกคนก็เห็นหนูลงคลิปใช่ไหมล่ะ แล้วอยู่ดีๆหนูลบทิ้ง ทุกคนก็จะสงสัยว่าเอ๊ะอะไรยังไงลงทำไมลบอะไรสร้างกระแสหรือเปล่า หนูมีเหตุผลในการเหตุของหนู หนูบอกแค่นี้นะคะ กดหนึ่งค่ะ
บ่ย้านกรรม
กดหนึ่งค่ะ
หัวใจนะว่ามือเจ้าลาขาใจดวงนี้ ฟังเด้อบาดนี้สิเว้า
<coughs>
สู่ฟ้า ศีลข้อหนึ่งเจ้ามาขาใจ
นี่น้องดิวมาแล้ว อัดเพลงบอต้องห่วงนะคะ วันนี้วันนี้ไปลงไกด์เพลงบอต้องห่วง
สามห้า
นะคะ ทุกคน
ยี่ข้อสี่มาตัวว่าหักแหงหลาย
อัดเพลงบอต้องห่วงนะคะ ของน้องดิวนะคะ เป็นคนแต่งนะคะ หนูไปเปิดเจอเพลงน้องแต่งแล้วรู้สึกแบบชอบ ก็เลยเสนอไปหาพี่สิงห์ว่าป้าป๋าหนูอยากได้เพลงเนี้ยป้าป๋าเลยบอกถามราคามาเลย
หลาย
แล้วก็ ทุกคนรอติดตามเลยค่ะ บอกเลยว่าทุกคนจะ ทุกคนจะได้เศร้าเศร้ากันไปพร้อมๆกันได้แหละ <laughs> มากินชาบูชิแนคินฮอด เดี๋ยวหนูหาวันไป ฉันรู้ว่าเธอเก่ง ขอบคุณหลายๆยายบ่ทันได้ตอบแชทไผเลย อีหลีบ่ทันได้ตอบแชทไผเลย เดี๋ยวไว้จะมาไล่ตอบนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆ แต่ว่าเราเลิกพูดเรื่องนี้กันเลย โอเคไหมล่ะ <laughs> โทรกวนไลฟ์ว่าสันเออพี่แนทนั่นแหละ ชอบโทรมาตอนหนูไลฟ์สดน่ะ โอ้รำคาญดิ โทรตลอดเลย ทุกคนขาไปแล้วนะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ โอเคหนูไปแล้วนะ ไปอัดเพลงแล้วค่ะ บ๊ายบาย